เรียกได้ว่างานนี้นะคะ ไทยมีได้เขมรก็ต้องมีได้เลยค่ะคุณผู้ชมคะและงานนี้เองนะคะ เราก็ยังคงอยู่กันที่เรื่องราวของประเทศกัมพูชาค่ะคุณผู้ชมคะที่มีการผุดท่าออกมาใหม่นะคะ เรียกว่าคลับคล้ายคลับคากับหนังดังบ้านเรามากเลยทีเดียวละค่ะคุณผู้ชม ซึ่งงานนี้เองนะคะ ทางด้านของเพจ Amazing World Culture Club ค่ะ ก็ได้มีการโพสต์ข้อความไว้เลยค่ะบอกว่าเขมรปลื้มผุดท่าใหม่โบกาตอโหนงาตามหาสิงโตหลังจากที่ดูองค์บากจบน่าทึ่งมากเอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะและเรานะคะก็มาดูกันที่รูปภาพดีกว่า โอ้โห คุณผู้ชมเห็นรูปภาพนี้ไหมคะที่ทางด้านของสาวชาวเขมรท่านนี้ค่ะ คุณผู้ชมค่ะก็กำลังโหนงาช้างต่อสู้อยู่เลยละค่ะคุณผู้ชมมันช่างคลับคล้ายคลับคลานะคะ กับในหนังเรื่ององค์บากของไทยกันเลยไหมล่ะคะคุณผู้ชม แต่ว่าของเขมรนะคะ คุณผู้ชมคะไม่ได้ไปตามหาช้างเหมือนในหนังเรื่ององค์บากบ้านเราแต่อย่างใด แต่ตามหาสิงโตนั่นเองค่ะคุณผู้ชม ซึ่งบางคนนะคะก็ได้มีการตั้งคำถามเลยละค่ะบอกว่าคำถามเดียวสังเวียนไหน เอาให้ช้างขึ้นไปช่วยชกหรอ มึงจะอินกูไม่ว่า มึงต้องนึกถึงสภาพตอนจะขึ้นชกด้วย วุ่นวายตุยต้องเตรียมช้างให้มึงกดใช้ท่ากันอีก บางคนนะคะก็ถึงขั้นคอมเมนต์เลยค่ะว่าสร้างภาพแล้วหนึ่งมัวแต่แสดงท่าพิลึกเจอสิงโตสิงโตนั่งขำไม่ได้ฝึกไม่ได้ซ้อมอะไรมาเลยก็งี้ นึกอยากจะโพสท่าก็โพสแต่ไม่มีกล้ามเนื้อมาดึงต้องให้คนช่วยผลัก สงสัยเมนชอบทำคอนเทนต์แบบนี้เพราะทำกันไม่พัก มันเคยขึ้นชกไหมผู้หญิงคนนี้ ซึ่งนอกจากนี้เองนะคะ ทางด้านของเพจ Amazing World Culture Club ค่ะ ก็ยังได้มีการโพสต์ข้อความอีกนะคะว่า Wow Amazing Cambodia องค์บาก 2008 กับขโมยบาก 2025 นั่นเองแหละค่ะคุณผู้ชม ซึ่งงานนี้นะคะก็มีรูปภาพเปรียบเทียบกันเลยแหละค่ะ ระหว่างหนังเรื่ององค์บาก 2 ของไทยนะคะ ในปี 2008แหละค่ะคุณผู้ชมที่ตามหาช้างกูอยู่ไหนนั่นเองแหละค่ะคุณผู้ชมคะกับอีกฝั่งหนึ่งค่ะคุณผู้ชมคะเป็นรูปภาพจากฝั่งกัมพูชานั่นเองนะคะ ที่ตามหาสิงโตนั่นเองค่ะคุณผู้ชม ซึ่งงานนี้เนี่ยก็ไม่รู้ว่าสิงโตเห็นแล้วเนี่ยจะอดขำได้หรือไม่นะคะคุณผู้ชม และนอกจากนี้เองค่ะคุณผู้ชมคะทางด้านของเพจดังกล่าวนะคะ ก็ยังมีการคอมเมนต์ใต้โพสต์ไว้อีกด้วย บอกว่าสิงโตอยู่ไหนตามหาสิงโต โอ้โห ก็นี่แหละค่ะ ถือเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวเลยนะคะ ที่ทำเอาชาวเน็ตเนี่ยถึงขั้นเข้าไปคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันสนั่นเลยละค่ะสำหรับกัมพูชานั่นเองแหมเขาก็คงอาจจะดูองค์บากเสร็จปุ๊บเนี่ยก็คงมาทำท่าตามปั๊บเลยใช่ไหมล่ะคะคุณผู้ชมได้ไอเดียมาจากหนังเรื่ององค์บากไทยก็ไม่บอก แล้วเป็นยังไงกันบ้างล่ะคะ รูปเปรียบเทียบของ original กับของก๊อปปี้เนี่ยแบบนี้เนี่ยมันเห็นต่างกันได้ชัดเลยใช่ไหมล่ะคะ